ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่ฝน
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้เราอยู่กันใน Find the Milk เราจะออกมาตามหา
หานมนั่นเอง
ใช่แล้ว เพราะว่าเราตัวเล็กเกินไป เราจะต้องกินนมเยอะๆนะจ๊ะทุกคน
ดูเหมือนว่าเราจะอยู่ในไหนเนี่ยพี่ฝน
ในดินแดน candy
มีหมีด้วยอ่ะ
สุดยอดไปเลยอ่ะ เป็นหมีเยลลี่แบร์ใสๆน่ารักจุงเบยอ่ะ มีหลายสีด้วยอ่ะ ตรงนั้นมีตัวเล็กด้วยนะ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม พี่ฝนคิดว่าเจอแล้วนะเอมี่
เจอไหนอ่ะ
นี่ไง นี่ไง มาดูแล้ว มาดูแล้ว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ว้าว เราเจอ นม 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 นมหมีเหนียว
นมหมีเหนียว
<laughs> อะไรอะนมหมีเหนียวคืออะไรอะ
เจลลี่แบร์เปล่า
อ๋อ นมหมีเจลลี่งั้นเหรอ เฮ้ย ขอเป็นภาษาไทยด้วยอะ แล้วนมหมีเหนียวอยู่ไหนอ๋อนี่ไง นี่ขอดูหน่อยสิ หมีกัมมี่งั้นเหรอ อ๋อใช่จริงๆด้วย เป็นนมหมีเหนียวระดับความยากแบบปานกลางนะทุกคน งั้นเอาเป็นว่า เดี๋ยวเราไปตามหานมกล่องอื่นกันต่อดีกว่า
ว่าแต่อยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันต้องออกตามหานะ มาเร็วเอมมี่ นอกจากจะมีนมหมีเหนียวแล้วนะ ยังมีนมแบบอื่นๆอีกนะเนี่ย
อุ้ยนมช็อกโกแลตก็มี
สุดยอดไปเลยอ่ะ มีหลายแบบเลยนมคุกกี้ก็มานะเนี่ยนะ อุ้ยเอมมี่ชอบกินนมอะไรอ่ะ
เอมมี่ชอบกินนมสตรอเบอรี่
เฮ้ย ทำไมเหมือนกันเลยอ่ะ เฮ้ย ทำไมเหมือนเราอ่ะ
ก็มันหวานอ่ะ
<laughs> เอาเหรอ ชอบกินเหมือนกันแสดงว่าเราก็เป็นเพื่อนกันได้แน่นอนเลยใช่เปล่าอ่ะ
มันไม่เกี่ยวสักหน่อย
เอาเหรอใคร
เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
อ๋อ ใครๆก็กินนมอย่างอื่นได้ก็เป็นเพื่อนกันได้ใช่หรือเปล่า
ใช่
เออ พี่ฝนพูดอะไรก็ไม่รู้ งั้นเอาเป็นว่าตอนนี้พี่ฝนเจอแล้ว
ไหน
ข้างบนข้างบน
อุ้ยสูงจัด
สูงจัดเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวขอขึ้นไปดูหน่อย ตึ๊ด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 นี่ โอ้โห นมอะไรน่ะ สีชมพู ลูกอม ลูกอมอะไรสักอย่าง นมลูกอมงั้นเหรอโอ้ย น่ากินชะมัดเลยอ่ะ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย ไหนอะหาไม่เจออะเอมี่หาเจอเปล่า
หาเจอแล้ว
ไหนอะ
ข้างล่าง
อ๋อ นี่ไง นี่ไงเจอแล้ว อ๋อ นมลูกอมนั่นเอง สีชมพูหวานแหววมาเลยอะ น่ารัก เป็นลูกอมอะไรนะ
อุ๊ย
ลูกอมฝ้ายเหรอ
มันเป็นสายไหม
อ๋อ สายไหมนั่นเอง เอมี่เจออะไรเหรอ
เอมมี่อยากขึ้นไปข้างบนอ่ะ
ขึ้นข้างบนนี่เขาขึ้นทางนี้ทางนี้ มาเร็วมาเร็วเขาขึ้นทางนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้มาเร็วเข้า โอ้โห
วิวสวยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนเหมือนมันยุบยุบลงไป อย่าบอกนะว่าเรากำลังวิ่งอยู่บนสายไหม เฮ้ยพี่ฝนจอร์จเจออะไรบางอย่างเขียวๆ
เขียวเขียว
เดี๋ยวนะ ขอดูหน่อย
ชานมเหรอ
ขอดูหน่อย เฮ้ย นมนี่กรีนทีเหรอ
อ่าไม่รู้อ่ะ
นมชาเขียวนมชาเขียว
มันเป็นไอติมเขียวอ่ะ
นมชาเขียวไง เป็นรสชาเขียว เดี๋ยวนะ มีบ้านตรงนั้น พี่ฝนคิดว่า เราน่าจะลงไปดูสักหน่อยนะ
ไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่ข้างล่างแล้ว ลงมาดูดิ ในบ้านน่าจะมีมีนมที่เราอยากจะได้นะ
โอ้ยพี่ฝน
ฮะ
ติดอยู่บนปล่องไฟ
ติดอยู่บนปล่องไฟงั้นเดี๋ยวพี่ฝนขอตามหาดูในนี้ก่อนก็แล้วกัน
ขึ้นไม่ได้
นี่ไงนี่ไงพี่พี่เอมี่พี่ฝนเจอแล้วนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงเจอนมแล้ว
reset ตัวละครแป๊บ
เออเดี๋ยวตามมานะ
ได้ได้
นี่ไงพี่ฝนเจอแล้วเดี๋ยวเดินเข้าไปใกล้ๆฮึบอะจึ๊บนี่นมหมากฝรั่งสีชมพู
อร่อยเปล่าอ่ะ
อร่อยสุดยอดไปเลย อะไรที่เป็นสีชมพูเราชอบหมดเลยเอมี่มายัง
มาแล้ว
ขึ้นไปเอาเลยเร็ว
อุ้ยน่ากินอ่ะ
สูงด้วยนะเนี่ยอยากขึ้นทางนี้ก็ได้
แล้วทำไมโต๊ะมันอยู่ตรงเนี้ย
ก็เขาให้เราปีนไง เดี๋ยวนะตรงนี้มีอีกหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ยเค้กน่ากินจุงเบย
เออน่ากินจะมัดเลยน่ากินหลายอย่างเลยอ่ะ สุดยอดไปเลยเดี๋ยวนะมันมีตรงไหนอีกเปล่าเราจะต้องดูให้มันทั่ว
น่าอะไรอ่ะ
ๆอืมไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นร้านขายของหรือเปล่าตามซอกตามหลืบมีไหมเนี่ย
ไม่น่ามีนะ
ไม่มีแฮะเฮ้ยโอ้โหตรงนี้มีไอติมกับลูกอมยักษ์ด้วยอะ
อุ้ยน่าอร่อยทั้งนั้นเลย
แถมข้างบนมีด่านกระโดดออบบี้แต่เอาเป็นว่าเราตามหาแถวแถวด้านล่างนี้ก่อนก็แล้วกันนะ เอมี่มาเร็วกระโดดตามมา
มาแล้วมาแล้ว
เน่ๆบนไอติมอืมไอติมแบบน่ากินมากเลยอะ
น่ากินทุกรสชาติเลย
เออเออไปเร็วไปเร็วเข้าเร็วเข้าเฮิบเฮิบ
อุ้ยคุกกี้
ไหนคุกกี้
ข้างล่างนู่น
อ๋อข้างล่างเหรอ
อุ้ยพี่ฝน
ฮะ
นม
อ้าวเจอแล้วเหรอเฮ้ยนมช็อกโกแลตอ่ะ
อุ้ยเป็นรูปไอติมด้วยอ่ะ
โอ้น่ากินอ่ะนมช็อกโกแลตก็น่าอร่อยนะแต่พี่ฝนชอบรสสตรอเบอรี่มากกว่า
แล้วอยู่ไหนอะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอหาดูหน่อยนะนี่ไงเนี่ย
เอานั่งไงนั่งไง
เจอแล้วเจอแล้วไอ้สุดยอดไปเลยนี่นี่รสชาติของทุกคนที่คู่ควร
อะไร
<laughs> รสชาติที่คุณคู่ควร นี่นี่โอ้โห นี่มันบ่ออะไรอ่ะ บ่อช็อกโกแลต
บ่อ บ่อช็อกโกแลตอยากกินอะ
เอมี่จะไปไหนอ่ะ
มาสำรวจเค้กพี่ฝน
อะไรเหรอ
เจอแล้ว
เอาเจอเจอนมเค้กเหรอ
ใช่นมเค้ก
อุ้ยน่ากินอ่ะ เออเจอง่ายเจอได้เหมือนกันนะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตามหาในดินแดนแคนดี้ให้หมดเลยก็แล้วกัน
แคนดี้ไม่ใช่แคนนี่
เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละเหมือนกันนี่นี่นี่กระโดดขึ้นไปได้เปล่าอ่ะตรงเนี้ย
ตรงนี้ไม่ได้ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงเหรอเดี๋ยวขอลองดูอีกรอบนึง จะโดดแล้วนะอะชึบอือพี่ฝนสงสัยจะตัวหนักเกินไปแล้วเหรอมั้งแม่จอร์จนี่แหละก็ว่าฉันทุกทีเลย
อึ๊บ ตัวหนักทั้งคู่นั่นแหละ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขออีกรอบนึงแถวนี้มีอีกก็เปล่าไม่มีแล้วอ่ะ มีตรงไหนที่เราจะสามารถตามหาเจออีกมั่งในนี้มีไหม
อุ้ยผงกาแฟอร่อยจุงเบย
กาแฟที่ไหนช็อกโกแลตนี่น้ำพุช็อกโกแลตเอมี่
น้ำพุช็อกโกแลตเหรอมันขมๆนะ
เออ น้ำพุน้ำตกช็อกโกแลตนี่ทางนี้ขึ้นได้ป่ะ เฮ้ยขึ้นได้ขึ้นได้อยู่ เฮ้ยทางนี้ขึ้นได้อยู่เออได้ได้ได้อยู่
แล้วมันจะมีอะไรอ่ะ
อืมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ข้างบนนี่ ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า
ตรงนี้ขึ้นไม่ได้อ่ะ
ขึ้นไม่ได้เหรอขึ้นไม่ได้ก็ลงไปดูข้างล่างกันก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวฝั่งนี้มีป่ะ เฮ้ยนั่นไงเจอแล้ว
ไหน
น่ามันมีทางลงไปตรงนั้นเห็นป่ะ
เฮ้ยเหมือนด่านกระโดดเลยอ่ะ
เดี๋ยวลองลงไปดูหน่อยดีไหมอ่ะ
ก็ดีนะพี่ฝนเผื่อเจอนม
เออเออเฮ้ยตรงนี้มีแคมป์ไฟด้วยอ่ะในป่าเหรอ มันคือในป่าขนมเหรอ
ป่า ป่า มันเรียกว่าป่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลงไปดูเขาตั้งแคมป์กันในเนี้ย เดี๋ยวได้ลงไปข้างล่างนะ
พี่ฝนระวังตก
เออเออระวังตกนะโอ้โหโดดไปได้เลยเหรอ
ได้
เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้
ได
เอาหล่นไปแล้วอันนี้ได้เปล่า
ตุยไปแล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวตามมาใหม่นะ
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่ฝนกระโดดได้ดีเดี๋ยวจะตุยอึบฉันกระโดดดีอยู่แล้วนะจอร์จนะนะนะเออนี่ไงเจอแล้ว
เจออะไรอ่ะ
เจอนม
นมอะไร
นมลูกอมสีน้ำเงินนี่โห นมสีฟ้านั่นเองนมสีน้ำเงินหรือสีฟ้าเนี่ยนะ teleport กลับไปก่อนเดี๋ยวมา อยู่ไหนแล้วเอมี่
เข้าประตูไปแล้ว
เข้าไปแล้วเหรอนี่ไงดินแดน candy มาเลี้ยวอ่ะมาเลี้ยวมาเลี้ยว เออเราวิ่งไปข้างหลังแต่ว่าข้างหน้าซ้ายมือเรายังไม่ได้ไปงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาโซนนี้กันต่อดีกว่าเอมี่ไปไหนแล้ววะ
เอมมี่อยู่ในป่า
เข้าไปทำอะไรในป่าแล้ว
สำรวจไง
เจอไหมอะ
เฮ้ย
อะไรเหรอ
นม
เจอนม
ใช่
เจอนมที่ไหน
นม นมที่อะไรนะ
ในป่าเหรอ
ปล่องไฟเหรอ
กองไฟเหรอ
ใช่กองไฟ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนอ้าวเอมี่พี่ฝนก็เจอ
ไหนอ่ะโชคดีจุงเบย
เจอตรงเนี้ยตรงบ้านขนมมามาเร็วมาเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเราเข้าไปดูในป่ากันต่อนะ นี่นี่ไงนี่ไง
อุ้ย น่ากินเหมือนกัน
เฮ้ยนมเจลลี่แบร์
เจลลี่เบร์
สุดยอดไปเลยอ๋อสุดยอดสุดยอดสุดยอดไปไปไปพวกเรา ไปดูต่อนี่ก็บ้านขนมเหมือนกันอ่ะ มันขึ้นทางไหนอ่ะ ขึ้นตรงไหนอ่ะ
ตรงนู้นเปล่า
ไหนอ่ะ
กำแพงตรงนู้นอ่ะ
กำแพงเนี่ยเหรอ
ตามเอมมี่มาเลย
อ๋อได้ได้ได้เลยอ๋อนี่ไงมันมีลูกอมให้เราสามารถปีนขึ้นไปได้นี่ ฮึบ ฮึบฮึบเอา
โอ้ยตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองโดดนี่อะชึบอะชึบ
โอ้ยเชอรี่เอ้ยพี่ฝน
หาอะไรเหรอ
ลองเข้าไปในปล่องไฟจี
ปล่องไฟเหรอ
ใช่
ฮึบเฮ้ยเจอ
ไหน
นี่ไง
นมอะไรอ่ะ
นมขิง
นมขิง
นมขนมปังขิงสุดยอดไปเลย
โอ้โห ตรงที่เปิดทำด้วยนั่นน่ะหลังคา
เออหนังหลังคาขนมปังขิงเดี๋ยวนะพี่ฝน
เฮ้ยมีเชอรี่ด้วย
พี่ฝนคิดว่าตรงนี้น่าสงสัยแฮะ
ขนมอะไรนะ
ขนมเวเฟอร์เปล่า
แครกเกอร์เหรอ
แครกเกอร์เวเฟอร์สอดไส้อะไรเนี่ยน่าสงสัยอ่ะ เข้าไปได้เปล่าอ่ะ หาทางเข้าก่อน เข้าไปได้ไหมนี่
อุ้ยเอ้ยพี่ฝน
อะไรเหรอ
เจออีกแล้ว
เจออะไรอ่ะ
ในซอกอะในซอก
ในซอกเหรอ
ใช่
เข้ายังไงอ่ะเอาเฮ้ย
ดูนะใช้ชิปล็อก
เฮ้ย เข้าไปได้เฉยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าไปมั่งอะจึบจึบจึบอะจึบจึบจึบอะจื๋อจึบจึบ
พี่ฝนตัวใหญ่อ่ะ
อะจึบ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้แล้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 ว แล้วลงไง เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวอึ๊บนี่
นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยว โอ้โห นมเปรี้ยวก็น่ากินนะเนี่ยนะ
ทำไมไม่ใช่นมแครกเกอร์อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เออว่าแต่ ฮะ ออก ออกยังไง
อ่ะ
ออก ออกยังไงอะ
ก็ออกทางนี้ไง
เออเออโดดไปไม่ได้อะ
งั้นก็กินให้มันหมดไปเลย
เอองั้นเดี๋ยวกินขนมไปเลยงำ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 เดี๋ยวได้ได้ตรงนี้มุดได้มุดได้ออกมาได้เย้วอ่ะ
อันย่อยเปล่า
ไหลไหลมากเลยไหลไหลสุดยอดไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อไปต่อตรงไหนนะ
อุ้ย นี่ไงทางนี้โอ้โหต้นไม้ทำจากอะไรเนี่ย
ต้นไม้ทำจากผงไอ้นี่เปล่าที่มันหวานหวานอ่ะน้ำตาลไอซิ่งอ่ะ
โอ้ยมีสีแดงด้วยอ่ะ
เออเออไหนไหนอ่ะไหนเจอตรงไหนอ่ะ
นี่ทางนี้
ไหนอ่ะ
นี่เข้มเลย
ที่แคมป์ไม่ใช่ที่เข็ม
เข้ม เงยนี่มันหินเลยอ่ะ
อ๋อนมมัดเมลโล่
มันเมโย่เหรอ
เออนมมัดเมลโล่ที่เอามา
ปิ้ง
อังกับไฟมาปิ้งแล้วมันจะเหนียวเหนียวนั่นไงพี่ฝนเจอละ
ปราสาท
เออปราสาททางขึ้นอยู่ตรงไหนไม่รู้เดี๋ยววิ่งไปดูก่อนดีกว่า
ทำไมมันลอยฟ้าอยู่อย่างนั้นน่ะ
เอาก็มันเป็นด่านออบบี้ไง เดี๋ยวหาดูทางขึ้นก่อนเฮ้ยนี่ไงนี่ไงขึ้นทางเนี้ยน่าจะได้นะเอมมี่นะ
อ๋อ
นี่ไงขึ้นตรงเนี้ยน่าได้อยู่เออเมื่อกี้เราก็มาแต่เรามองไม่เห็นแฮะ เออน่าสนใจเดี๋ยวขึ้นไปแต่แบบว่าตรงเนี้ยเส้นทางเส้นทางช็อกโกแลต้อะ
เอ ยพี่ฝน
เส้นทางช็อกโกแลตเรายังตามหาไม่เจอเลยแต่ว่าตอนนี้เราเจอแล้ว นี่ทางนี้เอมี่มาเร็ว
ไหน อ๋อนั่นไง
เออเออนี่ไงเหมือนโรงงานช็อกโกแลตเลยอะ
เอมมี่ขอดูแป๊บนึงว่าเราได้อะไรมาบ้าง
เนี่ยโรงงานช็อกโกแลตในชาลีแชปปินอะเอ้ยไม่ใช่
อะไรเนี่ย
ชาลีอะชาลีอะชาลีโรงงานช็อกโกแลตอะ
ชาลีกับโรงงาน
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเคยดูเคยดู เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอิมแถวนี้มีอีกหรือเปล่าอืมฮะ
พี่ฝน นั่น
นั่นน่ะแหละ
ตามเอมมี่มาสิ
ตามไปไหนอ่ะ
ตามมา
อ่ะตามก็ตามนะไปดิ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ทางไหนอ่ะ ทำไมอ่ะ
ตรงนู้น
ไหนอ่ะตรงนู้นไหนอ่ะ
ตรงนู้น
นู่นอ่ะนู่นไหน
เอ่อตามมาตามมา
อ่ะตามก็ตามอะไรของเขา อะไรทางไหน
ตามมา
ตามแล้วนี่ไงก็ตามอยู่นี่ไงไหนอ่ะไปไหนแล้วอ่ะ
เอาหายไปแล้วเนี่ย
อยู่นี่ไง
อยู่นี่
ไหนอ่ะเอมมี่ไปไหนแล้วหลงแล้วเนี่ยสงสัย
โอ้โหพัดหลงกันจริงๆ
เดี๋ยวนะแถวนี้มีหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเอมมี่ทางนี้เร็วพี่ฝนสงสัยตรงเนี้ยร้านขายของตรงเนี้ย
ร้านขายของมันจะมีอะไรอ่ะเราเคยเข้าไปแล้วไม่ใช่หรอ
ยังยังไม่ได้เข้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวเข้าไปดูนี่ไงเข้าได้จริงด้วย
อุ้ย
เข้าได้เห็นไหมเข้าได้จริงด้วย
อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอะไร
นั่นไง
มาเร็วเข้ามา ฮึบ ลูกกวาดอ๋อนมแอปเปิ้ล
อะไรอ่ะ ไหนอะเข้าไม่ได้อะ
เขาได้ดิ นมลูกกวาดแอปเปิลเข้าทางนี้ไง
เข้าทางไหนอะ
เข้าทางเนี้ยมันหลบหลบซ่อนๆเออนั่นแหละมันมันหายตัวเข้าไปได้เลยทะลุกำแพง
โอ้โหน่าอร่อยจุงเบย
เออลองกินดูดิอร่อยนะ
อันย่อยมากเลยแหละ
เดี๋ยวเราหาทางขึ้นไปปราสาทกันดีกว่าเอมี่ มาเร็วมาเร็วตามมาเร็วๆเข้า
ตามมาเยอะเนี่ย
เออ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 มาแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วทางนี้ทางนี้
รอด้วยรอด้วย
เอามีอะไรอีกอะ
พี่ฝน
อะไรเหรอ
ก่อนที่จะขึ้นไปอ่ะ
เจออะไรเหรอ
เจอนม
เจอตรงไหนอะ
นม
โอ้เจอนมใต้สะพานเนี่ยเหรอ
นมจุกกุเลต
อ๋อนมช็อกโกแลต milk โอเคเลยปะปะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนไปที่ปราสาทลอยฟ้ากันดีกว่า นี่เราสามารถขึ้นได้หลายทางนะ นี่ขึ้นตรงลูกอม candy ตรงนี้ก็ขึ้นได้ปุ๊บแล้วเราก็วิ่งไปตรงปูนเลย
ปูนเลย
ปูนเลยเออเออวิ่งมาเลยนะเอมี่ตามมาตามมาเร็ว
วิ่งแข่งกัน
ๆวู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้ถึงแล้ว
เฮ้ย
<laughs> มาเร็วมาเร็ว ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ โดดขึ้นไปบนก้อนเมฆ
อุ้ย อุ้ยก้อนเมฆก้อนเมฆ
อ่าขึ้นมาขึ้นมาปีนขึ้นมาเลยเร็วๆเข้าตามมานี่ช็อกโกแลตแล้วก็เอ่ม อะไรเนี่ยไอติมเหรอ
พี่ฝน
อะไร
ทำไมมันลอยได้อ่ะ
ก็มันเป็นออบบี้ลอยฟ้าไง
เวทมนต์
เอามาเร็วๆเข้า นี่ทางนี้โอ้ไปต่อไปต่ออีกยาวไกลเลย
โอ้ยมีวุ้นด้วยอ่ะ
มาเร็วๆเข้ามันเป็นเยลลี่
หนึบหนึบ
เออเยลลี่หนึบๆอร่อยอร่อย
โรยน้ำตาลได้ด้วยอ่ะ
น่ากินชะมัดเลยเห็นแล้วหิวอ่ะเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราไปหาอะไรกินในตู้เย็นก่อน
โอ้ยจะตก
เร็วๆคุกกี้ช็อกโกแลตขนมปังไอติมโอ้โหมีหลายอย่างจอร์จนายหิวหรือเปล่า
คุกกี้
จอร์จก็หิวเหมือนกันนะพี่ฝนตอนนี้จอร์จหิวหิว ฮ่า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 เหนื่อยฮ่าชักเริ่มเหนื่อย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 เฮ้ยเจอแล้ว
ไหน
นี่ไง
โอ้โหน่าอร่อยจุงเบย
โอ้ยขึ้นมาตั้งไกลเฮ้ยเราเจอนมสตรอเบอรี่อะ
โอ้ยนมลูกอมต่างหาก
สุดยอดไปเลยรสสตรอเบอรี่งั้น
ยำยำยำ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลงไปกินกันข้างล่างดีกว่านะวันนี้เหนื่อยแล้ว
เออพี่ฝนจะโดดลงไปจริงเหรอ
เฮ้ยฮะ เออโดดลงไปเถอะไปเลยจุ่มเลย เย้วู้ฮู้แล้วเดี๋ยวเรามาตามหานมกันใหม่นะจ๊ะทุกคนวันนี้บุยบุย
จุ่ม